สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 25 ครับ วันนี้ผมพามาชมรถใหม่นะครับ มาแนะนำผลิตภัณฑ์ เป็น Toyota Hilux Revo ตอนเดียวนะครับ 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อ นะครับ เป็นตัวใหม่เครื่องใหม่ครับ เป็นสีเทานะครับ ราคา 704,000 บาท สำหรับตอนเดียวเครื่อง 2.8 เนี่ย ถ้าขับ 2 นะครับ จะอยู่ที่ราคา 604,000 สำหรับคันนี้ เป็นขับ 4 นะครับ ราคา 704,000 บาท สีขาวเนี่ยลด 7,000 บาท 2.8 ขับ 2 กับ 4 ต่างกันที่ 100,000 บาทนะครับ สำหรับวันนี้พามาดูคันนี้เลยครับ หล่อมาก เป็นสีเทา Dark Grey Metallic นะครับ ดูความสวยงามในส่วนของด้านข้างด้วยครับ ก่อนจะไล่ในส่วนของข้อมูลเทคนิคเนี่ย พามาดูความสวยงามรอบคันกันก่อนครับ เป็นตอนเดียวนะครับ ใช้งาน บรรทุกของเอาไปอัปเกรดช่วงล่างได้ นะครับ แล้วก็สวยงามด้วยนะครับ ใช้งานบรรทุก ได้ดีแล้วก็ขับหล่อๆก็ได้ นะครับ ผมชอบยางเขานะครับ ยางเขาใหญ่มาก ลุยได้นะครับ เข้าไปในสวน เข้าไปใน สถานการณ์แบบขับขี่แบบ ถนนไม่ดีนะครับ คันนี้สามารถทำได้ตอบโจทย์ 4x4 พร้อม diff lock นะครับ สูงเลยครับตอนเดียว 2.8 สีเทา เข้มๆเลยครับ คันนี้ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ มีสัญลักษณ์สติกเกอร์ 4x4 Diff Lock ติดมาให้เท่ๆครับ ติดกระบะ liner พร้อม ติดฟิล์มพร้อมนะครับ โอเคครับ พามาดูในส่วนของข้อมูลเทคนิคครับ กับตรงบริเวณด้านหน้า เครื่องยนต์ก็เป็นดีเซลครับ 2.8 เป็นเครื่องมี VN Turbo Intercooler เครื่องยนต์เป็นแบบ 204 แรงม้า แรงบิด 420 นิวตันเมตร เป็นหัวฉีดแบบ i-ART หัวฉีดแบบใหม่ด้วยนะครับ แรงม้า 204 แรงม้านะครับ แรงบิด 420 นิวตัน มาพร้อมกับเกียร์ ธรรมดา 6 จังหวะ 6 สปีดนะครับ ในส่วนของการตกแต่งด้านหน้า กระจังหน้าเป็นสีดำด้านนะครับ แต่ให้ความ smart sport มาก แล้วก็ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector แบบฮาโลเจน นะครับ หล่อมากครับ 704,000 บาท ห่างกับตัวขับ 2 นะครับ อยู่ 100,000 บาท แต่ถ้าตัวขับ 2 เนี่ย ความสูงลดลง นะครับ สเปคเรื่องของยางแล้วก็ล้อก็ต่างกันด้วย สำหรับคันนี้คือ 2.8 ขับ 4 นะครับ ลุยได้สบายๆเลยครับผม เน้นใช้งานขับเท่ๆก็ได้ นะครับ 2.8 หายห่วงครับ เวลาลุยเจอโคลนเจอ ใน สภาพถนนแย่ๆนะครับ เข้าไปได้หมดเลยครับคันนี้ แล้วก็ยังไม่ได้ตกแต่งในส่วนของช่วงล่างนะครับ เดิมๆเลยครับผม สีเทานะครับ ติดฟิล์มเซรามิก ให้ด้วย ต่อไปเป็น ล้อครับ ล้อเนี่ย เป็นขอบ 17 นิ้ว ขนาดยางนะครับ 225/70 R17 ยางเป็นแบบ AT All Terrain นะครับ ซึ่งเหมาะกับการขับขี่แบบสไตล์ ออฟโรดได้ ลุยได้นะครับสำหรับตัวนี้ เป็นแบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ 2.8 แน่นๆเลยครับ เครื่องยนต์ ยกสูง แน่นอนครับ 4x4 ต้องมีการยกสูง ฟันฝ่าอุปสรรคได้ ทุกสถานการณ์ นะครับ เป็นตอนเดียว อุปกรณ์ข้างในออปชั่นก็เยอะเหมือนกัน นะครับ แต่วันนี้ขออภัยด้วยนะครับ เป็นรถใหม่ของคุณลูกค้า ซึ่งก็จะทำการ เก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับผม ล้อกระทะขอบ 17 นะครับ สติกเกอร์ด้านท้ายตรงนี้ครับ ที่บ่งบอกถึงความเป็น 4x4 และความเท่นะครับ 4x4 Diff Lock ครับ 4x4 เข้มมาก กระบะ liner ครับ bed liner ครับ ติดตั้งให้เรียบร้อย ฝาท้ายครับ ลักษณะนี้นะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 LED นะครับ เหลือแต่ สายป้ายแดงนะครับ Hilux นะครับ Toyota Hilux Revo ตอนเดียวนะครับ หรือว่า B-Cab 2.8 4x4 ครับ 204 แรงม้าครับวันนี้ ดูช่วงล่างกันนิดนึงครับ ช่วงล่างเดิมๆนะครับ เดิมๆเลย มีโช้ค มีแหนบนะครับ โช้คจะติดตั้งลักษณะแบบทะแยงกันนะครับไขว้กันครับ ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งขวาก็ จะอยู่ ด้านหน้าตรงเพลาครับ ยังไม่ได้อัปเกรดเลยครับเดิมๆ ล้ออะไรนะครับ เป็นล้อกระทะ ขอบ 17 นิ้วเหมือนกัน 604,000 บาทครับถ้าสีขาวก็ ลดลง 7,000 บาทนะครับ Hilux Revo ตอนเดียว 2.8 นะครับ ระบบความปลอดภัยมี โครงสร้างตัวถังนิรภัย GOA นะครับ มี GOA มีถุงลมนิรภัย 3 ตำแหน่ง มีคนขับหัวเข่าคนขับและผู้โดยสารตอนหน้านะครับ มีระบบความปลอดภัยนะครับระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อกนะครับ มีระบบกระจายแรงเบรกด้วยนะครับสำหรับ ตัว Revo ตอนเดียว 4x4 ครับวันนี้ หล่อมาก หน้าตาครับเหมือนทาโคม่า วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่สามารถเข้าไป ชมด้านในได้นะครับ แต่อุปกรณ์ภายในก็คือมีครบครันเหมือนกันนะครับ ทั้ง หน้าจอนะครับซึ่งรองรับในส่วนของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ power ช่วยผ่อนแรงด้วย นะครับเกียร์เป็นเกียร์แมนนวล6 สปีด นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับ ทางฝั่ง ทางโซนเราเนี่ย ทำการในส่วนของ เกษตรกรรมเนี่ยนะครับนิยมเหมือนกัน นิยมใช้งานในส่วนนี้ ใช้ในส่วนของเชิงพาณิชย์ก็ เหมาะสมเหมือนกัน นะครับ ตอนเดียว 2.8 นะครับ ออปชั่นครบครันนะครับ เดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดเรื่องสเปคเนี่ย หากไม่ครบถ้วนนะครับผมจะพิมพ์ไว้ในใต้คลิปนี้ให้นะครับ คุณลูกค้าสามารถอ่านเพิ่มเติมได้นะครับแต่ว่าวันนี้ผม แนะนำผลิตภัณฑ์ในส่วนที่เป็นจุดเด่นนะครับ ล้ออะไรล้อขออนุญาตครับ ล้อกระทะ ขอบ 17 นิ้วนะครับ ยาง AT เครื่องยนต์204แรงม้าแล้วก็ระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ diff lock นะครับ เท่มากครับ โปรโมชั่นตอนนี้ก็ มีแถมประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับแถมฟิล์มแถมกระบะ liner นะครับมีส่วนลดช่วยดาวน์ นะครับมีโปรแกรมสบายดี นะครับคุณลูกค้าสนใจติดต่อผมนะครับชมพู่สิทธิพงศ์นะครับชมพู่ TNGA เบอร์โทรศัพท์ 081 955 1991 นะครับ ID Line นะครับ 0625038693 นะครับ เดี๋ยววันนี้แนะนำเป็นตัว Revo ตอนเดียว 2.8 4x4 สีเทานะครับ สอบถามถ้าเพิ่มเติมนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับผมสวัสดีครับ